สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรนะคะ ว่าในหัวข้อที่ว่าจริงหรือไม่ที่พระอริยบุคคลที่ท่านปรินิพพานไปแล้ว ท่านจะไม่มาเข้าฝันคนอีก เสด็จพ่อองค์เพชรตรัสว่าจริงๆแล้วโดยปกติก็จะเป็นเช่นนั้น แต่บางคนก็มีฝันถึงและเป็นการฝันถึงที่ไม่ใช่นิมิตที่เป็นแต่เพียงการฉายภาพโดยการปรุงแต่งหรือการนิมิตที่อาจจะเกิดจากเหตุปัจจัยบางจำพวกที่ฉายเป็นภาพนิมิตแต่ไม่ใช่การมาเข้าฝันโดยตรง แต่บางคนก็เป็นการที่ท่านมาเข้าฝันโดยตรง เป็นเหตุปัจจัยที่มีความสัมพันธ์มีบุญบางประการที่เอื้อเฟื้อให้การติดต่อสื่อสารต่อท่านทั้งหลายที่ท่านดับทุกข์พ้นทุกข์ไปแล้วเกิดขึ้น ดังนั้นเสด็จพ่อจึงขอสรุปไว้ว่าเป็นไปตามเหตุปัจจัยที่เคยมีไว้ แต่เราจะรู้ได้ว่าเป็นเพียงแค่ฝันหรือเป็นเพียงนิมิต หรือเป็นเพราะเราอ่านธรรมะของท่านเหล่านั้นมากเกินไป หรือเป็นเพราะอะไรก็ตามแต่เสด็จพ่อทรงเมตตาสอนไว้ว่าไม่ต้องไปรู้ให้มันชัดหรอก รู้แค่ไหนก็รู้แค่นั้น รู้แค่ว่าที่ฝันนั้นเป็นอะไร เป็นคำสอนที่ดี เราก็จับใจความเอาคำสอนที่ดีนั้น มาพัฒนาสติปัญญาของเราต่อ แค่นั้นก็จบ หรือเหมือนกับที่บางคนฝันถึงเสด็จพ่อองค์เพชร ก็ไม่ต้อง ไปสนใจหรอกว่าหมายความว่าอะไร ท่านต้องการอะไร มัวแต่ไปนึกว่าท่านต้องการอะไร ต้องการสื่อสารอะไร ไม่จำเป็นเลย เพียงแค่ว่าในฝันมีเนื้อหาอะไร ถ้าไม่มีเนื้อหาอะไร แปลได้อย่างเดียวก็คือ ต้องการให้ปฏิบัติธรรม ต้องการเตือนสติให้ปฏิบัติธรรม เพราะตัวท่านเองนั้นไม่ได้ต้องการอะไรจากมนุษย์แล้ว เพียงแต่ยังเป็นห่วงเมตตาสงสารคนที่ยังต้องเวียนว่ายตายเกิด และเพราะเหตุบุญสัมพันธ์บางประการที่เคยเกิดเป็น อะไรต่อกัน เช่นเกิดเป็นญาติพี่น้อง เกิดเป็นเจ้านายลูกน้อง แบบนี้เป็นต้นหลายภพหลายชาติ มันทำให้มีเหตุปัจจัยเมื่อท่านมายังโลกมนุษย์แล้ว ก็มีกระแสบางอย่างไปกระตุ้นเอาสัญญาเก่า สัญญาเก่าที่ถูกรับรู้จากจิตที่ยังไม่มีระเบียบ ไม่มีสติปัญญาที่จะสื่อสารโลกทิพย์ได้อย่างชัดเจน ก็ทำให้การรับรู้เป็นฝันนั้นสเปะสปะ ตีความหมายไม่ถูก ตีความหมายไม่เป็น ดังนั้นก็ไม่ต้องไปตีความหมายอะไรมาก แค่รู้ว่าแต่ละองค์ที่มาเข้าฝัน เช่นพระอริยบุคคล เช่นเทวดาอริยบุคคล อย่างเสด็จพ่อองค์เพชร ท่านมีปณิธานในการปฏิบัติตนหรือในการเกี่ยวข้องกับบุคคล เรื่องอะไรบ้างแค่นั้นก็พอมันก็จะทำให้เรามีแนวทางว่าเราฝันถึงท่านแล้วเราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรต่อ บางคนแค่ฝันถึงพญานาคฝันถึงเทพก็มุ่งไปหาอดีตชาติมุ่งไปแสวงหาที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วอันนั้นบางทีมันก็เป็นแค่เปลือกนอกเท่านั้นแต่ไม่ใช่แก่นแท้ไม่ใช่จุดประสงค์หลักของการฝันถึงท่านสักเท่าไหร่พญานาคมีแต่จะได้บุญถ้ามาเข้าฝันมนุษย์แล้วมนุษย์หยุดหาอดีตแต่มนุษย์พยายามที่จะมีสติอยู่กับปัจจุบันและระลึกได้ว่าตัวเองควรที่จะพัฒนาสติปัญญาให้ไปถึงพระนิพพาน นี่ต่างหากที่จะทำให้การเข้าฝันนั้นๆมีประโยชน์ที่แท้จริง จึงขอฝากคำแนะนำดีๆนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ